ถ้ามันมี ตันลาดลงไป
ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ตรวจเยี่ยมและประเมินผลควบคุมคุณภาพ การปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม ในพื้นที่รับผิดชอบของ NPA และ TDA พลตรีสมานไตรสุธา รองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ศูนย์บัญชาการทางทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมคณะ เดินทางมาตรวจสอบและประเมินผลการควบคุมคุณภาพ การปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม ในพื้นที่รับผิดชอบของ NPA และ TDA โดยมีตัวแทนหน่วยงานราชการ ผู้นำชุมชน ผู้ใช้พื้นที่ รวมทั้งผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับ และรับฟังบรรยายสรุป โดยมี นาวาเอกนันทพัฒน์ วงศ์วิการ เสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด นาวาโทอัคนิตเตชนันท์ผู้บังคับกองพันฐานราบหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 182 หัดเล็ก และนาวาโทคเชน สิงห์ชู นายทหารแผนและประสานงาน หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิด ด้านมนุษยธรรมกองทัพเรือ ให้การต้อนรับ ณ วัดมณีกาญจนาราม หรือวัดนาเกลือ ตำบลชำราก อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด พลตรีสมานไตรสุธา รองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ศูนย์บัญชาการทางทหาร กองบัญชาการกองทัพไทยกล่าวว่า ปัญหาทุ่นระเบิดของประเทศไทย เกิดขึ้นเนื่องจากตลอดระยะเวลาฝ่า 50 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยประสบปัญหาทั้งความขัดแย้งทางอุดมการณ์ แนวความคิดภายในประเทศ และความขัดแย้งระหว่างกลุ่มต่างๆของประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งนี้การแก้ปัญหาความขัดแย้งส่วนใหญ่ มักจบลงด้วยการใช้ความรุนแรง การใช้อาวุธ รวมทั้งการใช้ทุ่นระเบิด ซึ่งเป็นอาวุธที่นิยมใช้อย่างกว้างขวางในขณะนั้น ทำให้พื้นที่ภายในบางส่วน และบริเวณชายแดนทั้ง4ด้านรอบประเทศ ประสบปัญหาจากทุ่นระเบิด และสรรพวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิด ส่งผลกระทบต่อความมั่นคง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาชุมชน และการพัฒนาเศรษฐกิจ ตามแนวชายแดนร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยการเดินทางมาติดตามประเมินผลในครั้งนี้ ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติได้มอบหมายให้หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมกองทัพเรือดำเนินการปรับลดพื้นที่อันตรายด้วยการสำรวจ เก็บกู้ กวาดล้าง ทำลายทุ่นระเบิดและสรรพวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิด ในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด เพื่อทำให้ชายแดนจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดหมดจากพื้นที่อันตรายจากทุ่นระเบิด และสรรพวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิด ในด้านการดำเนินการแจ้งเตือนให้ความรู้ หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมกองทัพเรือ ได้จัดกำลังเข้าทำการสำรวจพื้นที่อันตรายต้องสงสัย และติดตั้งเครื่องหมายแจ้งเตือนอันตราย ไว้ล้อมรอบพื้นที่อันตราย จัดเจ้าหน้าที่เข้าไปแนะนำประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายจากทุ่นระเบิด และสรรพวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดแก่ประชาชน และเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ให้เกิดความตระหนักรู้ และเพิ่มความระมัดระวัง หากต้องเข้าไปทำกิจกรรมใดๆ ในพื้นที่ที่ได้ติดตั้งแสดงเครื่องหมายแจ้งเตือนไว้
สำหรับวัตถุประสงค์ในการเดินทางของคณะกรรมการ ตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานของ หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมที่2แล้วก็ การปฏิบัติงานของสมาคมผู้เก็บกู้ทุ่น ระเบิดพลเรือนไทย และ องค์การความช่วยเหลือ แห่งประชาชนชาวนอร์เวย์ซึ่งปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดตราด ซึ่งผลการปฏิบัติงานเนี่ยก็สามารถที่จะ ยกเลิกพื้นที่ให้มีความปลอดภัย ในการมาครั้งนี้นะผมก็จะมาตรวจสอบพื้นที่ที่หน่วย ที่ได้กล่าวแล้ว ว่า มีการปฏิบัติที่ มีประสิทธิภาพ สามารถที่จะยกเลิกให้มีความมั่นใจแล้วก็ยกเลิกให้เป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยได้ ซึ่งในการมาครั้งนี้ก็จะ เดินเข้าไปในพื้นที่แล้วก็ จะประเมินผลโดยการสุ่มตรวจ ในการปฏิบัติว่าพื้นที่มีความปลอดภัยจริงหรือไม่ครับ